นี่แหละนะครับเหตุผลสำคัญว่า ซื้อบอนสีมาใหม่แล้วเราต้องทำ สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่อง @Ohn_Jairagkaset นะครับ วันนี้ก็พาทุกคนนี่ครับเป็นบอนสีที่ผมได้ซื้อมาใหม่นะทุกคนเขาเพิ่งมาส่งผมก็เลยนี่ครับพาเพื่อนๆมาชมเลยนะครับก็วันนี้ในหัวข้อเรื่อง ซื้อบอนสีมาใหม่แล้วต้องทำอย่างไรต่อนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะทุกคนเมื่อเราซื้อบอนสีมาแล้วสิ่งที่เราควรจะทำ นะครับก็คือผมจะพาทุกคนนะครับทำไปในคลิปนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมขอพูดก่อนนะว่าบอนสีที่ผมซื้อมานี้ผมซื้อมาในนามขุนศรีวิชัยนะ ซื้อมาในนามขุนศรีวิชัยนะครับอยู่ในตับ ขุนช้างขุนแผนถ้าตัวละครขุนศรีวิชัยเนี่ยเป็นพ่อของขุนช้างนะทุกคนแต่ นะครับลักษณะบอนสีของขุนศรีวิชัยเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายกับนางไหมพระนครพระยาเกษตรสงครามเจ้าคุณปัจจนึก นะครับมันจะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะถ้าคนที่เขา นะครับชอบบอนสีเลี้ยงบอนสีเนี่ยเขาจะรู้ นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันแต่ถ้าคนที่ดูไม่ออกก็จะบอกว่าก็เหมือนนางไหมเหมือนกันหมดมันก็จริงนะแต่ผมติดใจอยู่อย่างหนึ่งว่า นี่มันไม่ใช่ที่ผมซื้อมานะมันไม่ใช่ลักษณะของขุนศรีวิชัยนะทุกคน มันเหมือนนางไหมเด๊ะๆเลยนะครับนี่เป็นนางไหมเด๊ะๆเลยเท่าที่ผมดู นะครับดูไปดูยังไงก็เป็นนางไหมเพราะว่าอะไร ลักษณะเขาจะคล้ายกันแต่ว่ามันมีแยกออกนะถ้าคนที่เขารู้ทุกคน ถ้าเป็นนางไหมอ่ะกระดูกแดงเส้นแดงก้านดำถูกต้องนี่ตรงลักษณะนางไหมเลยแล้วก็มีป้ายด้วยแต่ถ้าขุนศรีวิชัยนะเพื่อนๆมันจะ มีแค่กระดูกแดงแดงหม่นๆแต่ก้านโอ้ก้านถ้าขออภัยนะทุกคนแต่กระดูกกับเส้นเนี่ยจะเป็นสีเขียว ไม่เป็นสีแดง นะครับแล้วก็ก้านดำแต่ผมก็ติดใจอยู่ว่านี่มันจะเป็นขุนศรีวิชัยอย่างที่แม่ค้าเขาบอกหรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยผมก็ได้ต้นมา จะเป็น ตรงชื่อหรือไม่ตรงชื่อผมก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าผมก็อยากได้ให้ตรงชื่อนะเพราะว่านางไหมผมก็มีแล้ว นะครับแต่ดูไปดูมานี่มันเหมือนไม่ใช่ขุนศรีวิชัยเลยนะแต่ไม่เป็นไรก็ต้อง เลี้ยงต่อไปอ่ะไม่เป็นไรทุกคนอ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าหากไม่ตรงชื่อมันก็เสียใจนิดๆนะ เสียใจนิดๆที่เราว่าซื้อมาอยากได้ตัวนั้นมันก็ไม่ตรง เหมือนที่ผมซื้อนารายณ์เรืองภพมา เขาก็หลอกว่าเป็นนารายณ์เรืองภพแต่ที่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ นะมันคือฮกหลง เพื่อนๆอย่างว่านะ ไม่เป็นไรหรอกนะครับก็เลี้ยงไปไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรชื่ออะไรมันก็สวยหมดสวยคนละแบบ นะครับไม่เป็นไรนี่ดูไปดูยังไงก็เหมือนนางไหมอ่ะแต่ในนี้เป็นหัวข้อเรื่องว่า นะครับว่าเราซื้อบอนสีมาใหม่แล้วเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรต่อเป็นสิ่งสำคัญนี่อันนี้เดี๋ยวผมขอตัวแกะก่อนเขาก็จะใส่มาแพ็คมานี่แหละนะครับก็ถือว่าแพ็คมาดีอยู่อันนี้ผมสั่งมาในราคา เท่าไหร่วะ วันเดียวมาถึงนะประมาณ350 บาท ถือว่าแพงไหมก็ถือว่าไม่แพงอะนะ ถือว่าไม่ค่อยแพง เพราะว่าถ้าไซส์ไอประมาณเนี้ย เมื่อก่อนประมาณ 500-600 ทุกคนแต่ตอนนี้บอนสีราคามันลดแล้วไง มันก็เลยถูกมาหน่อยเดี๋ยวจะให้ดู นะครับไม่เป็นไรเราไม่ได้ซื้อบ่อยผมจะซื้อเดือนแค่เดือนละ ต้นเท่านั้นแหละ อันนี้เป็นของยกยอดมาจากเดือนกุมภาเพราะว่าเดือนกุมภาผมไม่ได้ซื้อบอนสีอะไรเลย ก็เลยมาซื้อชดเชยนะจ๊ะเพราะว่า ก็ผมเป็นคนที่ชอบนะก็เลยซื้อมาดีกว่าการไปซื้อ เหล้าซื้อบุหรี่ ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย ความคิดผมนะคนอื่นคิดยังไงก็แล้วแต่ แต่นี่มันเป็นความคิดของผมดีกว่าการที่เราไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ เห็นมีประโยชน์อะไรมีแต่โทษ ขี่ไปก็เกิดแต่อุบัติเหตุอะไรไม่รู้นะครับแล้วแต่ความคิดนี่เขาก็จะใส่อะไรขุยมะพร้าวมา แต่ว่าผมเป็นคนไม่ชอบขุยมะพร้าวนะเวลาปลูกบอนสีเนี่ยผมเป็นคนไม่ชอบ รู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วแต่คนเนาะ นี่แล้วเราจะมาทำอะไรก็คือ ต้องเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางคือสิ่งที่สำคัญนะเพื่อนๆเวลา เราซื้อมานะเราต้องทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันอาจจะมี พวกเพลี้ยไฟไรแดงหรือเปล่า นี่ดูดินเขาดีไหมก็ดีนะทุกคนใบก้ามปูยังดีดินดีนะครับเราก็ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมว่าแหละเราต้องทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถาง นะครับเพื่อความปลอดภัยของต้นบอนสี อาจจะมีพวกเพลี้ยไฟไรแดงอะไรมา เราก็ต้องตรวจเช็คว่ารากดีไหมอะไรดีไหม นะครับนั่นแหละเราก็ต้องมาทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเลยนะครับคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็ไม่ยากนี่ก็มาแชร์กันนะว่าเราซื้อมาเราต้องเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางดูก่อนว่าดูรากว่าระบบมันดีไหมอะไรไหม เดี๋ยวผมจะล้างน้ำ เดี๋ยวจะล้างน้ำเลยให้เพื่อนๆดูว่า รากเป็นอย่างไรอันนี้เขาบอกว่าในกระถางเนี่ยมี2ต้นนะเพื่อนๆ ก็ถือว่าดีแหละได้2ต้นในราคานี้ถ้าร้านอื่นผมเห็นเขาขายแพงนะแพงกว่านี้ประมาณ400กว่ามั้งแต่ร้านนี้ขายถูก รากไม่ค่อยดีเพื่อนๆเห็นไหมดูรากแล้วรู้เลยไม่ค่อยดีถ้ารากบอนสีที่ดีจะเป็นสีขาวทุกคนแต่รากนี้ มันไม่ใช่สีขาวมันเป็นออกสีน้ำตาลสีน้ำตาลนี่แหละนะครับเหตุผลที่ ว่าผมไม่ค่อยอยากจะใช้ขุยมะพร้าวในการปลูก รากมันจะค่อนข้างเสีย นะครับหรือว่าแล้วแต่คนนี่เห็นไหมทุกคนรากเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเลย นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่มี2ต้นเดี๋ยวเราจะแยก ได้2กระถางนี่ ได้2ต้นเลยถือว่าคุ้มครับในราคานี้ ไม่เป็นไรไอ้ไหนรากไม่ดีเราก็ นะครับต้องเอาออกรากไม่ดีเราก็เอาออกให้มันออกให้ออกรากมาใหม่ นะเพื่อนๆโอ้โหแบบ ดูรากครับทุกคน นะรากไม่ค่อยจะดีเลยนี่แหละนะครับเหตุผลสำคัญว่า ซื้อบอนสีมาใหม่แล้วเราต้องทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเพื่อดูรากทุกคน เราจะได้รู้ไม่งั้นเราปลูกไปเดี๋ยวก็เกิดปัญหานั้นนี้ตามมาทีหลังอีก นะครับรีบแก้ไขดีที่สุดนี่ผมขอเด็ดเลยนะครับใครมีกรรไกรก็ตัดนะ ไม่เป็นมันไม่เขาไม่ตายหรอกเพื่อนๆ นะครับเดี๋ยวเขาก็จะออกรากมาใหม่ รากไหนไม่ดีเราก็เอาออกเอาไว้แต่รากดีๆสีขาวๆคือรากดีทุกคน นี่ส่วนอันนี้ นะครับอันนั้นหมดเลย นี่แหละนะครับทุกคนก็ได้แล้ว2ต้นต่อไปเราก็จะ มาทำการปลูกนะครับเมื่อเราเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเราก็จะมาทำการปลูกไม่ใช่ดินนี้นะจะเอาดินใหม่กระถางใหม่เลยเพื่อนๆนะครับเราก็จะมาปลูกใหม่เลยนะครับ
ต่อไปนะครับเพื่อนๆเราก็เตรียมดินเตรียมกระถางนี่แหละนะครับจะใช้เป็นดินใบก้ามปูเลยก็ได้อันนั้นถือว่าดี นะครับแต่ผมก็ใช้ดินที่ผมมีนะครับก็เป็นดินที่ผมเคยใช้แหละนะมีการผสมทรายผสม นะครับปุ๋ยหมักใบก้ามปูลงไปด้วยนะครับนี่ผมก็ใช้เป็นประจำนะครับตามที่เราสะดวกเลยเนาะ แล้วก็รดน้ำพอแต่ให้ชุ่มนะครับแล้วก็นำต้นลงไปปลูกเลยนะครับวิธีการนี้ผมเชื่อว่าผู้ที่รักบอนสีชอบบอนสีก็ทำเป็นทุกคนนะครับก็ทำตามที่เราเคยทำแหละเนาะนะครับตามที่เราสะดวก นะครับก็ขอพูดหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่า แม่ค้าบอนสีเนี่ยจะมีหลายประเภทนะ มีทั้งที่รับมาแล้วขายไป แล้วก็มีทั้งที่ปลูกเองเลี้ยงเองขายเอง นะครับผมว่าที่ปลูกเอง เลี้ยงเองขายเองอันนั้นจะน่า เชื่อถือมากกว่าเพราะว่าเขาก็จะ ชัวร์ในเรื่องชื่อเนาะส่วนคนที่เขามารับมาขายไปเขาให้มาชื่อไหนเราก็ใช้ชื่อนั้นน่ะบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ นะครับแต่ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าที่คุณขายให้ลูกค้าไปอ่ะมันไม่ได้ชื่อนี้แต่คุณยังจะบอกว่าเป็นชื่อนี้อันนั้นก็ถือว่าคุณไม่ค่อยซื่อสัตย์ต่ออาชีพของคุณเท่าไหร่อะเนาะ นั่นแหละ
นั่นแหละนะเพื่อนๆอย่างที่ว่าเนาะ แม่ค้าก็มีหลายประเภทนะครับแต่ไม่เป็นไรถ้าแม่ค้าคนนี้ที่ผมซื้อมา เขาอาจจะไม่ทราบจริงๆว่า ขุนศรีวิชัยเป็นลักษณะอย่างไรก็ไม่เป็นไรไม่ถือโทษโกรธกันเนาะ แต่ถ้าเขารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ขุนศรีวิชัยแต่ก็ยังจะบอกว่าชื่อนี้ ผมก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ นะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยก็ได้ ต้นไม้มาจะชื่อไหนก็ช่างผมก็ชอบหมดแหละ ถ้าไม่ชอบก็คงไม่ซื้อนะ แต่ที่ผมดูตอนเขาไลฟ์สดนะมันแบบดูไม่ค่อยชัดเจน ก็เลยคิดว่าเป็นขุนศรีวิชัยจริงแต่ไม่เป็นไรก็ต้องรอดูต่อไปนะทุกคน แต่ดูไปดูมายังไงก็เหมือนนางไหมนี่ผู้ใดรู้นะครับช่วยการันตีผมด้วยนะว่าเป็นนางไหมอย่างที่ผมคิดหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับถือว่านี่ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆรดน้ำรดอะไรแล้วก็ นำเข้าตู้อบเลยเพื่อนๆใครมีตู้อบหรือมีอะไรเนี่ยเอาเข้าไปเลยเขาจะฟื้นตัวได้เร็วแต่ถ้าไม่เข้าได้ไหมก็ได้ นะครับแต่อาจจะฟื้นตัวได้ช้าหน่อยแต่ผมก็จะเอาเข้านะทุกคนเอาเข้า ตู้อบเลยนะครับจะได้ฟื้นตัวได้เร็วนะเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆเอาเข้าตู้อบไปเลยเพื่อที่จะได้ฟื้นตัวได้เร็ว นี่ครับ ถ้าเขาฟื้นตัวได้เร็วแล้วประมาณ1อาทิตย์เอามาเลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะ ถ้าใครไม่อยากเลี้ยงนอกตู้ก็เลี้ยงในตู้นี่แหละไม่มีปัญหาอะไรหรอก นะเพื่อนๆนี่ไอใบที่สลดสลดนี้เดี๋ยวเขาก็จะฟื้นตัวมาเอง นะครับ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ วิธีการไม่มีอะไรมากมาย ถ้าหากคลิปนี้ผมพูดนะครับนอกเรื่องหน่อยหรือยาวหน่อยก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ว่าก็อยากแสดงความคิดเห็นให้ทุกคนได้รับฟังด้วยเนาะนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าหากใครมีคำถามหรือคำติชมอย่างไร ฝากไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ ก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อากาศร้อนมากช่วงนี้ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ เพื่อให้ร่างกายไม่ขาดน้ำนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ